ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ กลับมาอยู่ในช่วงของกินอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น ป๊อกกี้นะครับ แบบรสดั้งเดิมเลยรสช็อกโกแลตนะครับ ผมชอบมากเลยนะรสช็อกโกแลตเนี่ย คือที่ผมจะมาถ่ายเพราะว่าอะไร มันเป็นขนมตั้งแต่ผมเล็กๆเลยครับ เนี่ยขนมป๊อกกี้เนี่ยมันเป็นขนมที่แบบอร่อยมาก แล้วเวลา เราซื้อเราจะรู้สึกว่ามันแบบโอ้มันพรีเมียม ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 15 บาทหรือ 12 บาทหรือผมจำไม่ได้นะครับ ประมาณนั้นแหละ 15 บาทได้มั้งตามแบบ ร้านขายของชำนะครับ ผมซื้อ ถ้าเราไปเทียบกับขนมอย่างอื่นนะห่อละ5 บาทป๊อกกี้นี่ดูแพงไปเลยนะครับ <laughs> แต่ว่าวันไหนได้กินมันก็รู้สึกว่าเอ้ยมันพรีเมียมนะครับ เป็นของกูลิโกะเลยนะอะไรอย่างเงี้ย นะครับ เดี๋ยวเรามาชิมว่า มันเหมือนเดิมหรือเปล่ารสชาตินะครับ ผมก็ พักหลังนะผมก็ไปกินแต่ ยี่ห้ออื่นกินเลกินนั่นกินนี่นะครับ กินแบบขนมซองนะครับ ไม่ค่อยได้กินพวกนี้นะครับ ถ้าจะกินช็อกโกแลตก็ซื้อเป็นช็อกโกแลตไปเลย ก็เลยไม่ ได้มากินป๊อกกี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูนะครับแพ็กเกจนะครับ ถ้าใครกินอยู่แล้ว <laughs> ก็คุยกันได้ครับ ลองคุยกันได้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ขนมมันมีเยอะมากนะครับ เราก็เลยมองข้ามไอ้ขนมโบราณไป เราก็อยากรู้ว่า รสชาติมันเหมือนเดิมหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าช็อกโกแลตก็ไปซื้อช็อกโกแลตกินนะครับ อยากอะไรก็ไปกินอย่างนั้น คือก็เลยข้ามป๊อกกี้ไป แต่ก่อนกินบ่อยจนเบื่อ อ่ะ มาดูกันเบิ้ลเวอร์นานละ สักที นะครับเหมือนเดิมเลย แต่เมื่อก่อนมันจะแกะตรงนี้นะครับ แกะตรงนี้ได้ด้วยนะ แล้วก็เหมือนกับเอากล่องมาตั้ง แบบ มันจะตั้งได้อะครับเพื่อนๆ ผมไม่รู้บางคนทันหรือเปล่า มันจะดึงตรงเนี้ย ดึงสลักปึ๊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 ก แล้วก็เปิดฝาขึ้นนะครับ แล้วก็ตั้งอย่างเงี้ย แล้วก็เอาป๊อกกี้อะ ตั้งเอาไว้กินได้อย่างเงี้ยนะครับไม่รู้คนอื่นทันหรือเปล่า <laughs> บอกอายุเลย นะครับ ลองดู ไหนหัวไหนท้ายวะ แกะได้แล้ว นี่เวลาแกะมันแกะอย่างนี้ด้วย แต่ส่วนใหญ่ซื้อแล้วเพื่อนก็แย่งกินหมดนะครับ ตอนเด็กๆ <laughs> แบบโหแม่งแย่งกันเลย ดื้อๆเลย <laughs> ซองเหมือนเดิมเลยนะ ผมจำได้ นี่โอ้ แท่งสวยด้วย นะครับ โอ้ ยังเหมือนยังคงคุณภาพอยู่นะ ดูจากหน้าตาแล้วเนี่ย สีใช่เลย ไหนลองชิมดูสิ ใช่เลย นะครับ นึกถึงรสชาติเก่าๆเลย อร่อย อร่อย กินกี่ทีก็อร่อย อันนี้ผมให้เลยเหมือนเดิม อร่อยไม่ได้ลดหย่อนคุณภาพไปเลยนะครับ อร่อยเหมือนเมื่อก่อนเลย ขนมบางอย่างนะครับ เราย้อนกลับไปกิน มันไม่อร่อยเหมือนเดิมครับ มันมีหลายยี่ห้อแต่ผมไม่อยากไปพูด คือหลายยี่ห้อตอนเด็กๆอร่อยอร่อย โตมาไม่อร่อย ลองเพื่อนๆลองคุยกันก็ได้นะครับ ว่ายี่ห้อไหนอะที่เรากินแล้วอร่อยอยู่ แล้วยี่ห้อไหน เรากินปัจจุบันแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้อร่อยเหมือนเดิมนะครับ แบบตอนนั้นกูกินไม่ได้ไงวะ อะไรประมาณนี้นะครับ ลองดู แต่ป๊อกกี้เนี่ย แต่ก่อนอ่ะผมกินอ่ะมันมีแค่สตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตนะครับ แต่ตอนหลังเนี่ย คือ มันมีรสชาเขียวนะครับ ผมกินอยู่ แล้วก็รสแอลมอนด์ผมก็กินนะครับ แล้วก็มันจะเป็นหนามๆนะครับ เหมือนมันโรยแอลมอนด์ใส่มาด้วยนะครับ ไม่ใช่เป็นแท่งเรียบๆแบบนี้นะครับ ผมก็กิน อันนั้นดูหวานๆไปหน่อย ชาเขียวก็ดูหวานๆ คือกินได้นะครับ แต่ไม่ถึงกับชอบ เหมือนช็อกโกแลต อันนี้ผมชอบกับสตรอเบอรี่ผมชอบเลย แล้วก็จะมีรสโอริโอ รสแบบคุกกี้อะไรสักอย่างนะครับ เป็นขาวๆ ที่ผมเห็นนะ มีหลายอย่าง ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามีอะไรมาแบบมากินรำลึกนะครับ หรือว่ามาลองชิมกันนะครับ อันที่ผมไม่เคยกินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ